สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว SF นะครับ ทุกๆคนด้วยนะ วันนี้เรามาอยู่กับช่อง YouTube อาร์ตเน็ตกัน เราไปลุยในโหมด
จงขัดขวางการหลบหนีของศัตรู
ทีมนะครับ แปดแปด เรือขาว ฟาร์มาสเหรอ นี่เนี่ยฟรี นี่เนี่ยฟรี
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
หิวหิวหิวแตกซะหิว เอาละครับผม เดี๋ยวรอคนเข้ามาเรื่อยๆนะครับ
ระเบิดไปแล้ว
ดูยาวด้วย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เอาละสองวินนะครับ เรียบร้อยสี่คิวไหนวะ เนี่ยวิ่งอยู่ข้างหน้า อืม
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
มันวิ่งอยู่ข้างหน้าเอ้ยแต่มันไม่มา <laughs> ได้ยินอยู่แหละ โอ้ยคนเยอะแล้วว่ะ ไหวไหมทุกคน เฮ้ย อะไรวะ มองไม่เห็นระเบิดเลยทุกคน
ทีมของคุณพ่ายแพ้
โอ้โหทุกคน เจ็คจ้าแจ้งโอ้โหระเบิดมันมาไกลแท้ ระเบิดเหรอ แน่แจ็คจ้าแจ็ค ไม่มีคนนอน เกิดเราอะไรของมันวะ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เกิดเราเกิดแดงอ๋อ มองแป๊บเกิดเรา แสง อืม
ทีมของคุณพ่ายแพ้
เม็ดเดียวอ่ะทุกคน
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
Grenade!
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ ภารกิจลุล่วง ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
หาย
ภารกิจลุล่วง
หายไปไหนวะ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ขว้างระเบิดไปแล้ว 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 ขว้างระเบิด ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
ภารกิจลุล่วง
เรียบร้อยนะครับผม
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ก็ยี่สิบ คิวนะทุกคนตายสองนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ